สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทำต้มยำกุ้งนะคะน้ำข้น โดยวันนี้นะคะเราจะใช้ซอสต้มยำกุ้งนะคะ ซอสต้มยำน้ำข้นของย้งปูอบซองนี้นะคะ แล้วก็มีวัตถุดิบที่เตรียมเพิ่มก็คือ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีกุ้งนะคะสองตัว อันนี้เดี๋ยวจะได้สวยๆเนาะใส่ถ้วยสวยๆนะคะ แล้วแต่นะคะว่าจะใส่กุ้งชนิดไหนก็ได้ มือ มือดำ อันนี้นี่ผ่าหลังกุ้งนะคะผ่าหลังกุ้ง ให้เรียบร้อยเราเตรียมวัตถุดิบไว้นะคะผ่าหลังกุ้งไว้ อันนี้จะใช้กุ้งทะเล กุ้งขาว กุ้งอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ฉีกซองอันนี้นะคะ ใส่หม้อนะคะ ฉีกไหวไหมฉีกไม่ไหวก็เอากรรไกรตัด ในช่องฟรีซได้หนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะ แล้วก็ในช่องธรรมดาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อไม่ให้รสชาติมันเพี้ยนนะคะ หรือจะเอาไปเวฟเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ เทให้หมดอย่าให้เหลือนะคะ น้ำต้มยำน้ำข้นน่าทานมาก ทีนี้เปิดแก๊สนะคะ นะคะ อันนี้แป้งจะใส่ข่าลงไปนิดหน่อยนะคะ ตะไคร้นิดนึงนะคะ ใบมะกรูดเดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนท้ายนะคะ ผักโรยนะคะ ขอผักชีใบเลื่อยกับผักชีหน่อยนะคะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ อันนี้กุ้งจะตัวใหญ่ไปนิดนึงเนาะ กุ้งจะตัวใหญ่ ค่ะกุ้งใกล้จะสุกแล้วนะคะ ก็คือเราดูแค่กุ้งสุกมันก็คือได้ที่แล้วเนาะหม้อเอียงไปเอียงมานิดนึง อันนี้น้ำมันเหือดลงไปนะคะ ขออนุญาตเติมน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันเหือดพอเราต้มเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็ต้องเติมน้ำเพื่อให้มันเพื่อให้มันไม่เค็มไปนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาตินะคะ ว่าโอเคหรือยัง ถ้าใครชอบเปรี้ยวนะคะ เติมน้ำมะนาวได้ ถ้าใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกได้นะคะ ตอนนี้กุ้งสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติโอเคแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็เติมใบมะกรูดลงไปนะคะ พอดีใช้กุ้งตัวใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปเทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมทานแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเอากุ้งตักใส่ถ้วยแบบนี้ เทน้ำลงไป ว้าวนะคะ แล้วก็เติมนะคะ ผักชีโรยไปหน่อย โอเคค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะ